หัวข้อวันนี้จริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมฟังพอดแคสต์อันนึงของต่างประเทศ แล้วก็มี topic อันนึงที่ผมรู้สึกเออน่าสนใจนะครับก็คือตัวเอ่อ software obsolete นะครับหรือพูดง่ายๆซอฟต์แวร์ที่มันมันมีคน support แล้วมีคน maintain แล้วนะครับ อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยนะครับผมแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวผมก่อนว่าเวลาผมทำ Product เนี่ยส่วนมากตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องว่าเอ๊ะเราจะ maintain ซอฟต์แวร์ของเรายังไงในอนาคตอ่าแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เราเลือกมาใช้เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยมันจะมีคน maintain หรือเปล่า บ่อยครั้งที่ผมเจอปัญหาว่าผมไม่สามารถลงซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้ เนื่องจากว่ามัน require ว่า โอ เอส เนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ นั่นคือส่วนหนึ่งของปัญหาของเรื่องของ Software Obsolete นะครับ ยังไม่รวมถึงตัว Library นะครับที่เราเลือกมาใช้ เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับผมเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ บางแอปเนี่ยเราจะทำไปแล้วรู้สึกว่ารายได้มันไม่ได้แล้วล่ะ รวมถึงทางแพลตฟอร์ม อย่างเช่นเราไปลงบนแพลตฟอร์ม Android เช่น Google Play นะครับ หรือบน App Store เวลาที่เราพัฒนาพวกนี้เขาก็จะบังคับให้เราต้องมีการปรับปรุงแอป มีการอัปเดตเกี่ยวเรื่องของ privacy security ซึ่งเมื่อเรามองเทียบกับตัวรายได้มันเข้ามาในบางแอปเนี่ยเราก็รู้สึกมันไม่คุ้ม แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในแอปเราเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าการทำ in-app purchase ก็คือให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะซื้อฟีเจอร์ต่างๆได้ไอเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกัน มันเกิดปัญหาที่ว่า user จำนวนหนึ่งเนี่ยที่เขาซื้อแอปเราไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ใช้ฟีเจอร์บางอย่าง แต่ว่าวันเวลาผ่านไปประมาณสัก สองหรือสาม ปี หลังจากที่เขาเปลี่ยนมือถือใหม่ แล้วเขาพยายามจะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งด้วยระบบปฏิบัติการใหม่ ซึ่งไอ้เจ้าตัวระบบปฏิบัติการใหม่เนี่ยแอปเราเนี่ยไม่รองรับมากกว่าแอปเราจะไม่รองรับกับระบบปฏิบัติการใหม่ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งของ Software Obsolete เช่นเดียวกันนะผมยกเคสอย่างเช่นตัวแอป POSPOS ของผมเนี่ยทุกๆ Product อ่ะมันจะมีอายุขัยของมัน แต่ว่าอายุขัยมันจะมารูปแบบของเวอร์ชันใช่ไหมเช่น Android เวอร์ชันเจ็ดเวอร์ชันแปด มันก็จะส่งผลทำให้ User ที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปใหม่ๆ ที่มันอาจจะไม่รองรับตัว โอ เอส เก่าได้ ตัวแอปเราเนี่ยมันไปไกลแล้ว แต่ว่าเจ้าตัว Client เองอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่รองรับนั่นก็เป็นอีกเคสหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์ obsolete หรือซอฟต์แวร์ที่มันอาจจะหยุดการ maintain แล้วเนี่ยมันอาจจะมาในรูปแบบที่ว่าใช้ไม่ได้เลย หรือใช้แบบมีความเสี่ยง ในตัวพอดแคสต์อะครับที่ผมพูดตอนเริ่มต้นรายการนะว่าผมไปฟัง Software Engineering Radio นะครับเป็นพอดแคสต์ต่างประเทศ เขาก็ยก case study อันหนึ่งอ่ามันจะมียุคกล้อง ซี ซี ที วี อ่ะสามารถ connect อินเทอร์เน็ตได้นะครับ สามารถจะดูภาพหรือวิดีโอนะครับผ่านมือถือได้ ในยุคเริ่มเริ่มแรกเนี่ยบริษัทที่ทำพวก ซี ซี ที วี เนี่ยก็จะปล่อยซอฟต์แวร์ติดตั้งไปกับกล้อง ผู้ใช้งานก็เอามาใช้กันเป็นหลายสิบล้านเป็นร้อยล้าน device เลย วันดีคืนดีเนี่ยทาง Security Agency ของทางสหรัฐเนี่ยเขามาค้นพบว่าไอ้เจ้าตัวกล้องพวกเนี่ยมันถูกแฮ็กเพราะว่าทุกๆกล้องเนี่ย user name แล้วก็ password มันเหมือนกันหมด นี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งซึ่ง ปัญหาคือว่าอุปกรณ์เหล่านี้การที่เขาจะมานั่งอัปเดตซอฟต์แวร์มันมันทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าบริษัทที่ทำกล้องเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ maintain ซอฟต์แวร์แล้ว ถ้าเราอยู่ในจุดนั้นเนี่ยนะครับก็ก็ต้องระวังเกี่ยวกับพวกของพวกซอฟต์แวร์ supply chain พวก library ที่เรามาใช้ พวก open source ต่างๆ ที่เรามาติดตั้งนะครับ เราอาจจะมารู้ทีหลังว่าไอ้ open source software หรือ library lib ต่างๆ มันจะมี backdoor นะครับที่โดนแอบฝังเข้าไป จริงๆ มันมีมุมมองนะ เวลาเราพูดถึงซอฟต์แวร์ที่เป็นลักษณะแบบ obsolete เนี่ยมันมันมีหลายมุมมองเนี่ยมันอาจจะเป็น library ก็ได้แต่ส่วนมาก library เราเรียก deprecate ใช่ไหม deprecate เหมือนกับโบราณแล้วจะเลิกใช้แล้วนะครับ แต่จริงๆ ผมว่ามันคล้ายๆกัน อย่างผมพัฒนาแอป POSPOS ผมก็มีทั้ง Android แล้วก็ iOS รวมถึง Windows ด้วย หลายครั้งที่เจอปัญหานะว่ามีการอัปเกรดตัวโปรแกรมเพื่อรองรับเครื่องพิมพ์ตัวนี้ ส่งผลกระทบให้เครื่องพิมพ์อีกตัวหนึ่งมันไม่ทำงาน อันนี้คืออีกเคสเคสหนึ่งเหมือนกัน วันที่มันมีปัญหาเนี่ยเราไม่สามารถจะทำการอัปเดตให้ลูกค้าได้ทันที สมมติว่าคุณอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ให้กับลูกค้า และปรากฏว่าลูกค้าไม่สามารถพิมพ์ได้ พอวันที่คุณจะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่ให้กับลูกค้าคุณก็ต้องแก้ละอย่างน้อยแก้ก็วิเคราะห์ปัญหานะครับ แล้วก็แก้ก็อย่างน้อยครึ่งวัน ซึ่งแน่นอนเราก็ไม่รู้อีกว่าการอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่า นั่นก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกัน ที่ทำให้บางทีเราไม่กล้าที่จะไปเปลี่ยนแปลง library มัน มันก็เลยทำให้ซอฟต์แวร์เราเนี่ยมันเป็นซอฟต์แวร์ที่เหมือน obsolete คือแต่จริงๆ มันไม่ obsolete หรอก คือเพียงแค่ว่าเราเราไม่กล้าไปยุ่งอะไรกับมัน เราได้แต่เพิ่มฟีเจอร์ไปเรื่อยเหมือน Windows อะที่เราเพิ่มฟีเจอร์ไปเรื่อยเรื่อยแต่เราไม่ค่อยไปกล้าแตะไอ้ตรงส่วนที่มันเสร็จแล้วนะครับ วันนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้ผมต้องเตรียมตัวเดินทางไปสอน Flutter ละนะครับที่นครราชสีมา โอเคครับ วันนี้คงเท่านี้ สวัสดีครับ